สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยขึ้นหน้าหนึ่ง ราศีไหนรับข่าวดีปีใหม่ 67 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของราศีที่เรียกได้ว่า ในปี 67 นี้เป็นปีแห่งการท้าทายเตรียมรับข่าวดีกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือท่านที่เกิดในราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ ในปี 2567 นะคะ ชาวราศีเมษจะเป็นปีที่มีข่าวดี โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 25 มกราคม ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2567 เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งในเรื่องของการงาน การศึกษา การเงินก็สดใสตลอดทั้งปี มีโอกาสได้เงินก้อนโต หรือว่าได้เจอโชคลาภใหญ่ ส่วนความรักก็มีความสุขมากขึ้น สุขภาพถ้ามีปัญหาก็สามารถหาหมอแล้วก็รักษาได้ แต่ต้องไม่ประมาทอย่างเด็ดขาดนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ในปี 2567 ชาวราศีพฤษภเป็นปีที่มีความสำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นทุก 12 ปีเลยนะคะ ข่าวดีแรกเลยคือดาวมฤตยูเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ดี ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม ถึงวันที่ 25 กันยายน 2567 เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดี โดยเฉพาะทางด้านจิตใจก็จะมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ การงานเจริญก้าวหน้า หากมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีก็ให้รีบคว้าเอาไว้นะคะ การเรียนก็มีข่าวดี ด้านการเงินค่ะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม เป็นช่วงเวลาที่ดี ดาวการเงินแข็งแรงมากขึ้น ชาวราศีพฤษภมีโอกาสเสี่ยงโชค ความรักก็มีการเปลี่ยนแปลง และสุขภาพให้ระวังเรื่องของน้ำหนักตัว ระวังโรคจะถามหาค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะ สิ่งที่เริ่มต้นในปี 2566 ก็จะดำเนินต่อในปี 2567 เพื่อให้ประสบความสำเร็จ มีโอกาสเปลี่ยนงานสูงในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ให้ระวังการเปลี่ยนแปลงในการทำงาน การเงินดีค่ะ ใครทำธุรกิจหรือค้าขายออนไลน์ แต่ต้องระวังการจัดการการเงิน ความรักให้โฟกัสที่งานก่อน สุขภาพให้ระวังเรื่องคนรอบข้างเจ็บป่วย และดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2567 เป็นปีที่เต็มไปด้วยความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน หลังจากที่ดาวเสาร์ได้ออกจากดวงไปตั้งแต่ต้นปี 2566 ที่เจอกับศึกหนักมาตลอดก็จะเริ่มเห็นความก้าวหน้าอย่างชัดเจนในปีนี้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 5 สิงหาคม 2567 เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการก้าวหน้าในเรื่องของการงาน มีโอกาสได้รับข่าวดีจากการทำงานที่ต่างประเทศ การเงินครึ่งปีแรกอาจมีรายจ่ายสูง แต่ก็จะมีรายได้พิเศษเข้ามา ความรักก็จะเป็นไปได้ด้วยดี และสุขภาพให้ดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิดค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ ดาวเสาร์จะอยู่กับราศีสิงห์ตลอดปี 2567 งานจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในช่วงเดือนเมษายน การเงินจะได้รับอย่างมากแต่รายจ่ายก็เยอะตามไปด้วยค่ะ ความรักเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ต้องใช้ความใส่ใจ สุขภาพให้ระมัดระวังโดยเฉพาะในเดือนมีนาคมนะคะ รวมไปถึงการขับรถหรือว่าเดินทางไกล ให้ตรวจสุขภาพเป็นประจำค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกันค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ ชาวราศีกันตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 จะเผชิญปัญหาด้านสุขภาพและการงาน รวมถึงปัญหาทางกฎหมายและคดีความต่างๆ แต่ในปี 2567 โดยเฉพาะหลังเดือนเมษายนไปแล้ว สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ทำให้การงานก้าวหน้าแล้วก็มีโอกาสทำธุรกิจระหว่างประเทศ หรือว่าผ่านช่องทางออนไลน์ ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายและเกิดโอกาสใหม่ๆในงาน ด้านการเงินก็ดีขึ้นค่ะ แม้ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาหมุนเงินไม่ทัน ล่าช้าอยู่บ้าง ในปี 67 จะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่ม แต่ก็ต้องระวังปัญหาจากคนรอบข้าง ส่วนความรักความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้น ปัญหาจะลดลง สุขภาพต้องระวังโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ แต่ก็จะดีขึ้นหลังเดือนเมษายน 2567 ไปแล้วนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ชาวราศีตุลดวงดีโดยเฉพาะในช่วงต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมค่ะ เป็นช่วงเวลาทองของชาวราศีตุล อยากทำอะไรให้รีบลงมือทำเลยนะคะ โอกาสดีปรากฏแน่ชัด หลังจากนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะดี การเงินมาเร็ว หมดเร็ว ต้องวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ความรักเป็นปีที่สดใส มีโอกาสพัฒนาสถานะได้ สุขภาพไม่น่าห่วงอะไร แต่ต้องดูแลญาติผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดให้ดีๆค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ ปี 2567 เป็นปีที่ชาวราศีพิจิกจะเผชิญกับข่าวดีมากมายเลยนะคะ ทั้งเรื่องการเงิน การงาน ความสมหวัง ความสำเร็จ แต่โดยเฉพาะเรื่องการเงินที่จะเป็นจุดเด่นมากๆ มีโอกาสในการทำงานและก็ช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้น ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ งานที่ลงทุนก็จะเริ่มเห็นผลชัดเจนในเดือนเมษายน 2567 การเงินเด่นที่สุดในปี 67 ค่ะ มีโอกาสได้เงินก้อน แล้วก็เป็นปีที่จะปลดหนี้ ด้านความรักก็ไม่แพ้กันนะคะ มีโอกาสสละโสดหลังเดือนเมษายน สุขภาพโดยรวมดีค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคมค่ะ ปี 2567 เป็นปีแห่งความท้าทายสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูค่ะ โดยเฉพาะหลังเดือนเมษายน 2567 จุดเปลี่ยนเป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มต้นทำธุรกิจ แต่ต้องระวังเรื่องของการสร้างศัตรู การเงินต้องระมัดระวังในครึ่งปีแรกนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการสร้างหนี้ ความรักจะเป็นไปอย่างสบาย ใครมีคู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการมีลูกใน 3 เดือนแรกของปี สุขภาพต้องให้ความสำคัญ พอเรียกว่าปี 67 ชาวราศีธนูต้องใช้แรงกายแรงใจอีกเยอะเลยละค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ ในปี 67 เป็นปีที่คึกคักในเรื่องของการทำงานและการลงทุนเลยค่ะ หลังจากเดือนเมษายนไปแล้ว จะมีโอกาสขยายธุรกิจใหม่ๆ แล้วก็มีบริวารเพิ่มเติม ดวงดาวชี้ให้เห็นว่าการทำงานเดินหน้าได้ดีตลอดทั้งปีเลยนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อการขายจะมีโอกาสดี แล้วก็มีโอกาสพบสังคมใหม่ ปี 67 เหมาะกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง การเงินคึกคัก มีรายได้พิเศษหลายทาง และมีโอกาสได้โชค ในเรื่องความรักจะสบายๆ คู่ที่ต้องการมีบุตรก็มีโอกาสมีข่าวดี ให้ระวังเรื่องมือที่3 สุขภาพไม่มีปัญหาใหญ่ แต่อย่าประมาทค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมค่ะ ปี 67 จะมีข่าวดีหลายอย่าง การงานก้าวหน้าได้รับการยอมรับ จะมีโอกาสได้หุ้นส่วนใหม่ หรือขายสินค้าใหม่ที่ประสบความสำเร็จ ใครอยากเปิดร้านก็จะมีโอกาสดีหลังจากเดือนเมษายนไปแล้วค่ะ การเงินจะมีการจ่ายที่มาก แต่ก็มีโอกาสหาเงินได้มาก ให้ระวังการถูกโกง การไม่ซื่อตรงจากคนรู้จัก ความรักไม่โดดเด่น ควรปรับความเข้าใจกับคู่ของคุณนะคะ หากมีอะไรติดใจกันอยู่ สำหรับใครที่อยากมีคู่อาจจะได้พบคนที่เป็นผู้นำและมีวุฒิภาวะ สุขภาพให้ระวังในช่วงเดือนมีนาคม และทำจิตใจให้ผ่องใส ก็จะมีข่าวดีรอชาวกุมอยู่ค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายนค่ะ ปี 67 จะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจน หลังจากราหูเข้ามาในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา และจะอยู่ไปประมาณปีครึ่งในปี 2567 จะมีดาวที่ส่งผลดีต่อการทำงานอยู่ค่ะ โดยเฉพาะหลังเดือนเมษายน งานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจา ตัวแทนการขาย เซลล์ หรือคนที่ต้องติดต่อประสานงาน และการติดต่อนั้นก็จะส่งผลให้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะงานออนไลน์ การเงินมีโอกาสได้รับโชคลาภไม่จำกัดเฉพาะลอตเตอรี่ การเสี่ยงโชค เรื่องความรักอาจมีปัญหาเล็กน้อย แต่ถ้าคู่มีความแตกต่างกันเช่น อายุ เชื้อชาติ จะเหมาะสมในปีนี้ค่ะ สุขภาพต้องดูแลเป็นนะคะ ราหูอาจทำให้เจ็บป่วยด้วยโรคที่ไม่คาดคิดก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงในปี 2567 ราศีต้องรับข่าวดีในเรื่องไหนกันบ้างนะคะ และขอเน้นย้ำว่าการทำบุญสะสมไว้ ไม่ว่าจะในรูปแบบของการบริจาคทาน การใส่บาตร ถวายสังฆทาน ปล่อยนก ปล่อยปลา ทำทานตามที่ศรัทธาและสะดวก หรือแม้แต่การนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตา ย่อมส่งผลดีต่อตัวพวกท่านเองได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ